ธีรศักดิ์เผยพิมายคือหนึ่งในแข้งที่ถูกอาจารย์สกลปลุกปั้น ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้กระแสฟุตบอลเนี่ยเทไปที่อาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยสามารถพาโรงเรียนหมอนทองวิทยา ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ในการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดสีได้สำเร็จนะ และเมื่อเราลองย้อนไปดูประวัติของอาจารย์สกลแล้วเนี่ยจะพบว่าแกเนี่ยคือหนึ่งในนักปลุกปั้นนักบอลจากดินให้เป็นดาวครับ โดยหนึ่งในนั้นเนี่ยที่แกปลุกปั้นจนตอนนี้กลายเป็นศูนย์หน้าระดับทีมชาติไทย เขาคือธีรศักดิ์เผยพิมายครับ ต้องย้อนกลับไปในช่วงที่เจ้าต้นครับ อายุประมาณ 15ถึง16 ปี ซึ่งธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยซ้อนมอไซค์ครับมายังจังหวัดชัยภูมิ เพื่อคัดตัวเป็นนักบอลกับโรงเรียนกุดน้ำใสนะ ซึ่งถึงเวลาคัดตัวแล้วเนี่ยปรากฏว่าธีรศักดิ์เผยพิมายมีอาการบาดเจ็บครับ โดยที่เจ้าต้นเนี่ยอยากเป็นนักฟุตบอลมากๆนะ เลยเดินเข้าไปคุยกับอาจารย์สกลตรงๆเลย โดยบอกว่าอาจารย์ครับ ผมขอไม่คัดได้ไหม แต่ผมสมัครไปแล้ว ตอนเนี้ยผมมีอาการบาดเจ็บ ผมคัดไม่ไหวครับ อาจารย์สกลก็เลยเอ๊ะ เด็กคนนี้มันยังไงเนี่ย ก็เลยมีการพูดคุยกัน ก็เลยถามว่าแล้วเล่นบอลยังไง มีเวลาซ้อมบอลบ้างไหม ซึ่งคำตอบทัชใจอาจารย์สกลมากๆเลยนะ โดยทางด้านธีรศักดิ์เผยพิมายตอบไปว่า ผมไม่มีเวลาซ้อมบอลหรอกครับ เพราะว่าฐานะที่บ้านไม่ค่อยดี ผมเลยต้องใช้เวลาตรงที่แทนที่จะไปได้ซ้อมบอลเนี่ย ต้องไปช่วยที่บ้านทำงานหาเลี้ยงเงินให้กับครอบครัวครับ โอ้โห โดนใจอาจารย์สกลมากๆเลยทำให้อาจารย์สกลครับ ตัดสินใจยอมเสี่ยงดวงสักครั้งหนึ่ง ด้วยการใส่ชื่อธีรศักดิ์เผยพิมายเข้าไปในชุดที่ผ่านการคัดตัวแล้ว พอมีชื่อเจ้าต้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ทีมงานทุกคนงงตกกระจายครับ เฮ้ย ไอเด็กคนนี้มันมาคัดเมื่อไหร่ไม่เห็นมีชื่อเลย แต่ทำไมถึงปรากฏรายชื่อที่คัดผ่านแล้วครับ ซึ่งอาจารย์สกลก็บอกว่า โดนใจอ่ะที่ธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยเป็นเด็กยอดนักสู้ครับ เลยอยากจะลองปลุกปั้นเขาสักครั้งหนึ่ง และอาจารย์สกลก็ให้โอกาสธีรศักดิ์เริ่มเล่นตั้งแต่เซนเตอร์แบ็กกองกลาง และสุดท้ายเขาคือยอดศูนย์หน้าคนหนึ่งของประเทศไทยครับ